สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวยนะ มาเจอกันกับ แนวทางฮานอยอีกคือเก่าครับผมนะ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้อง เป็นยังไงกันบ้างครับมา FC แฟนคลับฮานอยทั้งหลายแหล่เนาะมาเจอกันอีกครับผมกับ แฟนคลับฮานอยหรือว่า FC ฮานอยที่รอกันอยู่นะครับผม มาช้ายังดีกว่าไม่มาอาจจะมาสามมาเร็วกะนี่แหละครับอยากมาลงกลางคืนก็จะได้จบเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเฮาเพื่อเฮามีติดธุระ เฮากะ ได้มาสายเนาะ ก็ลงเป็นแนวทางให้คือเก่าละครับคำว่าแนวทางมาเราไม่สามารถรู้นะครับผมนะ ว่ามันจะออกอหย่างเนาะผู้ใดมักแนวทางหุ้นก็มีลงให้อยู่คือ มีลงให้นะครับแต่ว่าต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งนะสำหรับแฟนคลับของล่าหุ้น เฮากะ โอเคอยู่ครับ ถ้าไผเล่นเป็นเนาะสำหรับล่าหุ้น เราก็มาลงฮานอยให้เช่นเดิมเช่นเคยครับ สำหรับใครที่ เล่นตามก็โอเคอยู่เนาะโอเคบอโอเคบอครับ นะเลขเขานี่เฮาก็ยิ้มหวานไว้ก่อนนะครับผมนะแต่ถ้า เลขเขาเฮาก็ยิ้มหวานไว้ก่อนมีความสุขไว้ก่อนครับถ้าเฮาเลขหลุดเฮาก็ต้องให้กำลังใจกันครับเพราะไม่มีใครทำให้เข้าได้ทุกๆงวด นะครับผม หรือว่า จะแล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับผมนะแล้วแต่ท่านผู้ชมว่า มักกะจัดบ่มักกะผ่านข้อนั้นนะครับผมนะ ขอบคุณที่ หลายๆคนก็ยังติดตามกันอยู่ก็ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณแฟนคลับนะ ผู้ใดเฮงแน่กะอย่าลืมไปทำบุญทำทานด้วยนะ ทำบุญคุณก็ได้เองแหละครับผมอย่าลืมว่า พอมีเหลือกะ สนับสนุนทางช่องเราก็ได้นะเพราะว่าที่มาลง YouTube เราก็อยากหารายได้พิเศษนะครับผม หรือว่าจะเป็นการแชร์ให้ก็ได้นะครับหรือว่าจะสนับสนุนทางช่อง เลี้ยงช่องไว้ก็ได้นะครับนะ ให้เฮามีกำลังใจ กำลังใจ สำคัญที่สุด หรือว่าทำบุญไปครับใส่บาตรตอนเช้าก็ยังดีครับ ทำบุญเผื่อ Tomนิตบ้างก็ได้เนาะแชร์ให้กันบ้างก็ได้เนาะ เราก็พูดกันขำๆนะครับไผบ่มักอะ ผ่านนะครับผมนะถ้าไผยังมักกันก็โอเคนะครับผมเนาะเราอาจจะ ร่วมทำบุญด้วยกันมาก็ได้สำหรับคนที่เปิดใจกว้างพอที่จะรับ แอด Tomนิตเข้าไปนะบางคนอาจจะไม่ชอบเราก็ได้นะครับผมเยอะแยะไปเนาะ คน รัก เป็นร้อยคนเกลียดเป็นหมื่นโอ้โหยอะไรประมาณนั้น อย่าไปจริงจังหลายนะครับกับคำพูดคำบอกบางที่อาจจะพูดอาจจะไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษขออภัยณโอกาสนี้ด้วย แต่คงจะทำให้ถูกใจใครหลายๆคนคงเป็นไปไม่ได้ เราต้องเป็นตัวของตัวเราครับ เราก็ไม่อยากเว้าหลายยายห่างผู้ใดมักในแนวทาง กดไลค์ก่อนอื่นต้องพูดย้ำกันไว้ก่อนครับเข้าแล้วก็หยุดใครไปต่อก็อันนั้นเห็นบ่ล่ะครับบอกว่าให้เข้าแล้วก็หยุด ใครไปต่อก็โลภมากลาภหายนะครับผมมันก็ไม่มาอีกเลยเพราะเราก็ไม่ได้เก่งบอกไว้ก่อนครับ อาจจะเป็นลูกฟุกก็ได้นะที่มันเข้าให้ใช่ไหมครับผมนะมา ฟังผลฮานอยพิเศษครับ917โอเคครับเข้าแล้ว1พิเศษเนาะล่างออก70เข้าแล้ว2ครับเข้าบนล่างอีกเช่นเดิมนะถ้าใครสายจอกับฟุกโอเค ฟุกไปนะถ้าใครสายหลุดกับเขาครับหลุดกับมาแต่น้อยแหลกกับโอเคครับผมนะเข้าสายเจาะเข้าสายหลุดครับมาต่อกันเลยครับปกติออก266ล่างออก43ครับโอเคจบกันครับ ส่วน VIP ออก254ล่างออก93โอเคครับจบกันครับไม่เจอครับ เป็นเหตุผลที่เข้าแล้วก็ขอให้หยุดนี่แหละเหตุผลของ Tomนิต นะ ยังรักกันอยู่หรือเปล่า นะให้กำลังใจกัน นะครับผมเขาแล้วก็หยุดพอครับโลภมากลาภหายขอร้องกันไว้เขาแล้วก็หยุดพอ อย่างน้อยเท่ากับเขาบนล่างโอเคอยู่ครับเพราะว่า อาจจะเล่น5บาท ก็จะเป็น10บาทอาจจะเล่น2บาทก็เป็น4บาทเนาะ มา ฟันธงวันนี้หน่อย พรุ่งนี้หน่อยครับพรุ่งนี้ฮานอยประจำงวดวันที่6พรุ่งนี้ฮานอยประจำงวดวันที่9มิถุนายน วันพุธครับวันพุธ ฟันธงไปที่1ครับ สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่1ครับลูด1วิ่ง1ฟันธง1 สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่1ครับ1ตัวเน้นครับตัวแดง10 19เน้น10 19 1จับคู่ครับ14 16ทวนนะครับผมทวนอีกสักครับอีกสักหนึ่งรอบ10 19 14 16โอเคครับลูด1วิ่ง1ฟันธงไปที่1เนาะพรุ่งนี้ฮานอยเข้ากับมารอลุ้นกันครับว่า เขาหรือหลุดก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ เหตุผล พูดกันย้ำเสมอคำว่าแนวทาง นะครับผมคำว่าแนวทาง เราก็ไม่มีรู้ว่ามันจะออกอะไรอย่างน้อยที่ผ่านมา เขา3 มือ 4 มือก็เก็บเงินไว้ครับเก็บเงินไว้เพื่อวันไหนที่เราหลุดเราจะได้มีเงินตามนะ ฝากไว้ให้คิดอย่าไปเก็บเงินไว้หรือพอเหลือก็ อย่าลืม ฝากให้กำลังใจเลี้ยงช่องไว้นำด้วยครับผมนะพอเหลือกะ ทำบุญทำทานมาทางไอ้แมวเหมียวนี่ก็ได้ด้วยครับกินหลายไปกินมาอีกแล้วครับผมนะเลี้ยงบ่ไหวเดี๋ยวไปปล่อยวัดครับผม มาอย่าลืมใส่บาตรทำบุญทำทานก็ได้ครับผม สนับสนุนทางช่องก็ได้อย่าลืมฝากแชร์กันนะครับมา ตัวกันครับ ตัวเด่นครับ1กับ0ครับ0จับคู่ครับ03 06 09ครับ ทวนครับ03 06 09ครับ ตัวเด่นเนาะ1กับ0ไปต่อครับผมตกกันครับ46 49 69ครับ ตัวกันครับทวน46 49 69ครับโอเคครับผมนะ10ตัวเจาะ สายลูดก็ฟันธงไปที่1เนาะ10ตัวเจาะผู้ใดมักสายเจาะสายลูดก็จัดไปครับแล้วแต่ บุญแล้วแต่ดวงแล้วแต่ทางช่อง บุญทางช่องนำผู้ใดทำบุญก็อย่าลืมส่งบุญมาให้กันนำเด้อครับผมนะมา จับ3ตัวครับ710 610 719 419โอเคครับ ย้ำ3ตัว710 610 719 419โอเคครับผมนะ จบการคำนวณ ฮานอย พรุ่งนี้วันพุธขอให้ทุกคน โชคดีมีชัยกันด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่มารับชมฝากแชร์ให้กันนำด้วยครับผมนะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมนะ